ครับกราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับเนาะ นะครับอ่าสู้หมองสู้บอลเด้อนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับเอามื้อนี้นะครับผมนะครับสีผ้าท่านผู้ชมนะครับมาหานะครับไอ้ต่อมเนาะนะครับเอ่อไอ้ต่อมนะครับคนที่เฝ้าศาลปู่เจกเนาะนะครับ เอ่อเพิ่น ได้ข่าวว่าเพิ่นฝันดีเนาะนะครับตอนนี้เพิ่นมาอยู่ที่เฮือน เอ่อป่าพูนเนาะนะครับก็อยู่พร้อมทีมงานหลายคนเนาะนะครับอืมพ่อบานก็อยู่นี่นํนะครับเนาะนะครับก็นั่งห่างกันจักหน่อยหนึงนะครับช่วงนี้เนาะนะครับเพราะว่าโรคกำลังระบาดนะครับอืมนะครับเดี๋ยวเราไปฟังนะครับอ่าความฝันกับเอ่อของไอ้ต่อมนะครับกับทีมงานทางเอ่อไอ้เทืองนะครับ เชิญครับ
ครับผมลุงต้อม ตั้งแต่พอเที่ยงเดินทางมาเมื่อนั้นลุงต้อมฝันอีกแล้วบ่
ฝันสามรอบแล้วเมื่อคืนก็ฝันเพิ่นมานอน
ฝัน
เพิ่นมานอนอยู่เฮือน
มานอนอยู่เฮือนโอ้อยู่ในบ้านบ่
มา มามาในบ้าน
อืม
ท่านหลับดอกมาผมว่าบ่ให้มา บ่ให้มาก็สร้างสินอนเพิ่นว่า คันบ่เว้านำก็สินอนนำเพิ่นว่า
เพิ่น บอกว่าสิมานอนนำลุงต้อม
นอนนำ บ่นี่ดอกให้อยู่ดอกเวลาให้แบ่งกันเด้อเพิ่นว่า
ให้แบ่งกันเด้อ
ครับแบ่งกันเท่านี้ล่ะสิได้บ่บ่บ่เชื่อดอกบ่เอาดอกผมว่าเครียด มันก็หัวขวนต้องมาหัวดอกผมว่าเนาะ
<laughs> ครับ
เมื่อยนำเลยผมว่า เพิ่นก็ ผมว่าถ้านอนก็ สิบ่นอนเออบ่นอนก็มาแล้วเพิ่นว่า เป็นหยังจังอันบ่นอนว่าย่านปู่มาหาผมว่า
<laughs>
อุ้ยเว้า
เอาแต่นอนเพิ่นมาหาโลดสมอ
มา
นอนบ่ได้นอนเรื่องย่านปูนี่เด้
เพิ่นว่า บ่นอนดอกเพิ่นว่า ผมก็กินกาแฟเนาะผมก็ซื้อสี่สิบบาทมาผมบ่ให้นอนผมว่า
เออ
บ่ให้นอนก็มาคือก็บ่ต้องมาฮู้บ่ภาษาไทยว่าบ่ต้องมา
สิเอาเครียดให้เราคักกว่านั้นบ่เดี๋ยวนี้
บ่แม่นบ่แม่นสิเพิ่นกุมมาดูเพิ่นสิมาให้รางวัลที่หนึ่งบ่แต่ว่าลุงต้อมบ่เอาเอง
เนาะแต่แต่เพิ่นก็ว่าอยู่เทื่อนี้ล่ะสิได้แบ่งกันล่ะเพิ่นว่า
ว่าอยากนอนบ่ให้เพิ่น
แต่หัวเราก่อนมาเพิ่นก็ให้ถืออยู่ได้อว่าเพิ่นให้บ่ถือแต่ว่าเพิ่นส่วนมากเพิ่นจะเป็นปริศนา เพิ่นจะบ่ให้ตรง
แต่ว่าเราเอาบ่เป็นนำเราแปลบ่ถูก
เออ
สองงวดสามงวดมานะ
เพิ่น เพิ่นก็ว่าอัน เพราะว่าบ่ยิ้มบ่บ่เว้าหยอกหน้าเพิ่นก็ว่า จังได๋ค่อยมาแล้วเจ้าต้องยิ้มให้ได้เพิ่นว่านะ
ค่ะ
เพิ่นก็จับพอเทือกแล้วถอดผ้าเพิ่นก็เอาขี้โคลนทาตู้ เออทาเมื่อโตแต่อย่าทาลูกกระตาเพิ่นเด้อเพิ่นว่าเพิ่นสิแนม
เลยบัดนี้
เพิ่นว่า เงินเงินสามแสนเพิ่นว่า สามแสนมันมีจักโต้ผมก็ว่าเนาะบ่ฮู้เด้อมันบ่เคยมีเงินแสน อันเงินสามแสนนี่ให้แบ่งพ่อเทืองเด้อเพิ่นว่าแบ่งกันเด้อเจ้าสองคนแบ่งกันก่อนเพิ่นว่า แบ่งกันอย่าเอาผู้เดียวเพิ่นว่าเงินสามแสนให้แบ่งผู้เดียว
หมายความว่าจังไหน
เงินสามแสนให้แบ่งกันให้แบ่งพ่อเทืองนำเด้อสองคนเด้อเพิ่นว่า เจ้านี่ล่ะเป็นดองกันแบ่งกันเด้อผู้ละครึ่งเพิ่นว่า เพิ่นว่า
อืม
โหจังได๋ว่าเป็นดองบ่บ่วิดกันดอกหมู่เจ้า เพิ่นบ่วิดจังไดก็บ่วิดปู่ท่าเลยว่าสามแสนนี่แบ่งกันเด้อเพิ่นว่างวดนี้ล่ะสามแสนให้แบ่งกันมันท่าจังไดล่ะบัดนี้
<laughs>
เอา กะเพิ่นกะเมื่อคืนนี่เพิ่นกะให้สามร้อยอีก นี่สามร้อยก็แบ่งกันคือเก่าเด้อเพิ่นว่า
สามร้อย
ตอนแรกน่ะสามแสนเมื่อคืนนี่สามร้อยเงินสามร้อยเจ้าก็หารกันคือกันเด้อ เพิ่นว่าตัวสามแสนก็แบ่งตัวสามร้อยก็แบ่ง คือให้แบ่งนำพอเทืองว่า ให้คอยผู้เดียวบ่เพิ่นว่าหมู่เจ้ามัน มันคู่อยู่แล้วล่ะหมู่เจ้ามันต้องได้นำกันมันจังได้ คันเจ้าบ่ได้พอเทืองก็สิบ่ได้พอเทืองบ่ได้เจ้าก็สิบ่ได้เจ้าสังเกตบ่หมู่เจ้า
เอา
มันก็แม่นความเล่าได้ส่วงส่งขึ้น
หมายความว่าจังไดเงินสามแสนแบ่งครึ่งกัน
คันได้อุ้ยขนลุกแล้วนะ
อันนั้นขนลุกอีกแล้วครับท่านผู้ชมนะนี่ว่านั่น
คัน คันได้สามแสนงวดนี้คันได้สามแสนให้ให้เจ้าแบ่งกันสองคน ว่าแบ่งให้แบ่งพอเทืองน้ำบ่แบ่งผมว่า บุ้ยบ่แบ่งบ่ได้ตีเพิ่นว่า เจ้าก็สิบ่ได้ทั้งสองคนกันเจ้าบ่แบ่ง คันพอเทืองบ่แบ่งข่อยพอเทืองก็สิบ่ได้
อืม
เออ แต่เมื่อคืนเนี่ยให้สามร้อยใบร้อย สามร้อยเนี่ยเจ้าก็ต้องหารกันได้สองคนเพิ่นว่า เออสามร้อย เพิ่น
คันแม่นคันแม่นหารกันก็ ร้อยห้าสิบค่ะ
คนละร้อยห้าสิบบ่
แม่นค่ะคันแม่นหารแบ่งกันคนละร้อยห้าสิบค่ะ
เออ สามร้อยพุ่นละร้อยห้าสิบตัวสามแสนดิ กับพุ่นละแสนห้า
สามแสนกับ แสนห้าค่ะ
เออ แต่ก็ว่า นี่กบ พอแบ่งเงินสามร้อยแล้วก็กบสองโต้มันเป็นกบเงินกบทอง แล้วก็ใส่ถังสีมามันนั่นเบิ่งคนลุกสองข้างเลย
เป็น เป็นตัวกบอีหลีนี่บ่
โต๊ะกบอีหลีล่ะใส่ถังสีมา คอยตื่นและใดก็ว่ามาหยังอีกก็ว่าสามร้อยก็แบ่งก็รับปากว่าสิแบ่งแล้วยังอีก มันมันมันสามส่วน อันสามแสนแล้วก็สามร้อยแล้วก็กบนั่นสองตู้แต่ว่ามันเป็นกบเงินกบทอง
อืม
โอ้ย ข่อยสิเอาจังใดล่ะ คือบ่ให้กบทองสองพุละโต้จังสี่หน้ามันลำเอียงได้ติบ่ลำเอียงดอก
ค่ะ
อันตัวทองเจ้าไข่บ่เทื่องไปเพิ่นว่าเจ้าก็เอาตัวเงิน ตัวเงินนั่น เจ้าเจ้าคนดำเพิ่นผมก็ย่างหนีเนาะเราก็ย่างตามข้านตามนะ
อ่า เพิ่นนำตลอดนำลุงต้อมตลอดแม่นบ่
คืองอนำตลอด นำตลอดแล้วมานั่งจอรอผมผมก็เบิ่งโทรทัศน์อยู่ ผมก็นั่งสมาธิเนาะคือนั่งแล้วบ่ให้ไผมาไก่เล่ากลางแห่งยับมาไก่ไอ้แพ้เขาก็โหโหอยู่ว่าพ่อเว้าน้ำไผ่ ฮู้อยู่ว่าพ่อเฮ็ดหยังไอ้แพ้เขาเขาก็บ่ทันนอนคือกัน
ครับ
ฮู้อยู่ว่าพ่อเว้าอีหยัง
อืม
แต่ตัวเลขตัวหยังไอ้แพ้เขาก็สิฮู้คือกันฮู้อยู่ว่าพ่อเว้าหยัง
มัน
เว้านำไผ
มันหมายความว่าจังไดแนวนี้ว่าเพิ่นไม่ให้โชคให้ลาภ
ว่าถ้าอันสามแสนอันก็จะมีสามเนอะแต่ว่าอุ้ยปู่เอ้ยข่อยไล่บอกเด้อสามแสน
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ อันคำว่าสามแสนนี่ก็คือปู่ยังต้องให้แบ่งครึ่งกันกับพ่อเทืองอยู่แม่นบ่
ให้แบ่งครึ่งให้แบ่งครึ่งก็หลังจากที่จับพ่อเทืองอันท่าโค่นได้
ค่ะ
คันคือจังเฮ็ดจังซี่คือเฮ็ดบาปเล่าแต่บ่เฮ็ดจังซี่มันบ่ได้มันมันแก้เคล็ดตัวเพิ่นว่า
อื
เออมันมันบ่อยากเฮ็ดแต่มันเคล็ดมันจังซี่ก็ข่อยก็เลยหัวขวนเนาะโอ้ยเฮ็ดบาปเฮ็ดกรรมแต่เนาะเงินก็บ่ได้ถือก็บ่ถือ
ม <laughs>
อันมาใกล้ก็มาใกล้บ่มันเป็นเขตตัวเพิ่นว่าอันแล้วก็ให้ค้านเด้ให้ค้านเอา
คาดแนวใด
เพิ่งให้ห่มย่างน่ะก็ค้านค้านสี่ขาสี่ขาค้านสี่ขาอุ้ยอย่าสิเฮ็ดบาปเด้อปู่มันค้านสี่เนี่ยมันน่าเกลียดบ่น่าเกลียดดอกก็มีแต่ซุ่มเจ้าของเพิ่นว่า
คาด คาดสี่ขานี่บ่ ไม่
มันก็บ่หลายคน
คานสี่ขา
เออค้านจัง
ลุงหวานลุงหวานมาตีให้แน่นี่ตะบาน
ห่วย
ตะบานสิตีว่าแนวจังไดแนวนี้
อ่างมันก็สองตู้เพิ่นว่าสามศูนย์ตัวบนก็เจ็ดสามสามตัวแสนหาน่ะตีตีก็ตีเป็นเจ็ดสามสามตีเพิ่นว่า
เจ็ดสามสามเจ็ดสามสี่จังสี่บ่เฮือพอเที่ยงข้านสี่ขาเนาะ
โอ้ เออแต่ว่าล็อตล็อตสามแสนเนี่ยพอเทื่องให้พอเทื่องข้านเลยเราจังให้สามแสน
อ๋อ
แต่มาให้น้ำผมสามแสนแต่ต้องแบ่งพอเทื่องให้พอเทื่องข้านเงินอยู่น้ำเจ้าแต่เจ้าต้องให้ให้เพิ่นน้ำแบ่งให้เพิ่นน้ำสองคนเพราะว่าค่าข้านเพิ่นว่า
ครับ
บัดนี้ข่อยก็หัวขวนที่บัดนี้แปลว่านี่มันต้องจังซี่คันหัวขวนได้เจ้าสิได้เจ้าเจ้าต้องหารกันคันพอเทื่องบ่ได้เจ้าก็สิบ่ได้เพิ่นว่าเออืเออคันเจ้าเจ้าได้พอเทื่องบ่ได้มันบ่แม่นหมู่เจ้าหมู่เจ้าต้องได้ทั้งสองคนมันสิมาจังซี่
อืม อ ม พออายุห้าสิบสี่จะเข้าห้าสิบห้า
ดวง ดวง เพราะว่าหมู่เจ้าเกิดพร้อมกันพศเดียวกัน
แมน
เพิ่นว่าคันพอเรื่องพอเทื่องดวงตกเจ้าก็ดวงตกเพราะว่าคนพศศูนย์เก้านี่ดวงคือกันเพิ่นว่า
เอา ครับจะถามลุงต้อม
ว่าเกิดพร้อมกันเออ
จะถามลุงต้อมปู่เจ๊กให้มาแนวนี้ลุงต้อมตีให้แนวใดก่อน
แต่แต่บ่ผมเคยเอาแล้วที่มันนี่เคยเอาพศเนาะ
ครับ
ที่ว่าให้สอยเนาะ
ครับ
แต่ว่าผมสิบ่แก้ผมสิให้เล่าเล่านั่นแก้ให้เมื่อคืนมาผมให้เล่าแก้ให้ได้ปู่ผมบ่ได้พอเทื่องก็แก้บ่เอาเอาบ่ได้ดอก
แม่นบ่
บ่ได้เพิ่นก็ว่าสามแสนมันก็พลิกตัวพอเทื่องยังโหได้มันมีโตพาง ที่พอเทืองเว้านำผมเราก็จื้อได้เพิ่นได้ยิน
อืม
อ่านลุงต้อมเด้อสมมุติว่าเห็นบอกหกศูนย์หกศูนย์อันซิมีอันโตพางคือกันเด้อพอเทืองว่าผมได้จื้อเลยสังเกต แล้วก็ล็อตสองก็สิมาอีกแล้วก็ล็อตสาม
แต่ว่าผมวานแล้วเพิ่นให้มาสามแสนในแบ่งครึ่งกันวันนี้ผมค้านเด้อตัวนี้บ่จะเป็นตัวอันนี้บ่เหรอเป็นตัวล่อบ่มันจะเป็นลูกต้อมตีลูกต้อมตีเป็นเจ็ดสามสาม
เออ
แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเจ็ดสามสี่อย่างสินะเพราะว่าค้านสี่
เออ
แต่ว่า
ขา
ถ้าส่วนโตหนูนะ สี่สามเจ็ดเพราะว่าสี่มาก่อน
เออให้ค้านก่อนเด้
แม่น
โอ้ให้ค้านก่อน
ให้ค้านก่อนจังให้เงิน
โอ
ให้เงินแล้วก็ปู่เจ๊กสี่สามเจ็ดหรือเจ็ดสี่สาม
้
เออแต่แต่หลักเจ็ดต้องมา บางเทื่อก็พอค้านค้านค้านก็ต้องสี่เพราะว่ามันบ่หลายโต้ดอกคือเอาตัวสามโต้หน้า
ครับ
เจ็ดเจ็ดสามสี่เจ็ดสี่สามนี่ล่ะคือเอาพลิกแค่ตัวเดียวหน้า
อื
สลับหน้าหลัง
ม
ก็เงินสามร้อยนี่ แปลว่าผมสิถามเล่านะย้อนถามก็ดีอย่างอยู่ถาม พาจังใด สามแสน ก็เจ็ดสามสามก็แล้วพอเทื่องยังหูได้ว่ามันมีตัวพางมันมีหลุมพรางน้ำหลุมหนึ่ง หลุมหนึ่งเห็นบอกที่ว่าสมมติว่ามาทะเลที่หกศูนย์ หก
ศูนย์หกศูนย์
ศูนย์หกศูนย์ ผมว่าตัวพางเทละแต่ผมก็เอาหนักหนอเพราะว่า
อืม
เราสี่นะ สี่มันคือมันมันบ่ได้อยู่ในละเวนคือภายนอกภายนอกคือมาพางแท้
อืม ครับ
คือพางแท้แต่แต่หลักความจริงนะ คือซ้ำให้พอเทื่องแสดงนะคือคือให้จับเอาน้ำประเด็นเฮานะ
อืม
คันมายามนั้นจะว่าอย่าลืมเพิ่นเด้อเพิ่นว่าใด แบ่งกันเด้อ
อ๋อ
หรือเลขคู่หรือจังใด คอยว่าเอาน้ำพศบ่ บ่ได้ เพราะว่าพอเทื่องดวงตกเจ้าก็ตกเพราะว่าคนเกิดพศเดียวกัน คันพศนี้ได้คือสีได้ ได้นำกันเลยเพิ่นว่า
โอ้แสดงว่าแนวนี้มันต้องเป็นคือลุงต่อมว่าเนาะ
เออ เออ
ปู่เจกให้มาสามแสนให้แบ่งครึ่งกัน
เครื่องกันอย่าลืมพอเทื่องว่า
มาสามร้อยให้แบ่งครึ่งกัน
เครื่องกันให้กบสองโต้กับแบ่งพุละโต้
อืม
เห็นบ่
เอากบมันมีเก่าในกบบัดนี้
กบเงินกบทองไหนกบ
กบเงินกบทองนี่สิบังไว้ซื้อบ่นอ
เออ
นี่จะแม่นความลุงต่อมว่าบ่เฮ้ยจะเป็นขึ้นน้องไอแอดมินไอว่าบ่สี่สามเจ็ด
แต่ว่า
หรือว่าสี่
แต่ว่า
หรือว่าสามเจ็ดสี่จังซี่บ่
ขันเงินหลายปานนี้คือต้องพางหน้าหลัง ผมว่าเด้
แม่นบ่
ตัวกบนี่คือพางเทละเงินทองพางเพราะว่าเงินให้มาแล้วเด้ก็ยังให้กบเงินกบทองคือมาพางแล้วนี่
อืม
พางแล้วได้ คือคือจับประเด็นนั่นจับจับตัวพอเทืองข้านนั่นล่ะ พอเทืองข้านล่ะ นำตัวเงินนี่ล่ะ สองอย่างพ่อตัวกบนี่มาพางแล้วตัวกบนี่
อืม
คือมาให้ถ่ายนี่ให้แจ้งแล้วได้ก็เมื่อป่ะนี่นอนได้
ลุงต้อมบ่แม่นตัวกบเพิ่นมาให้
เลขล่างบ่
เลขล่างบ่
ก็เรายังบอกอยู่ว่าตัวนี้ล่าง
โอ้
เออ เอ้า กบกบตัวสองตัวเอ้าสองตัวกับมันก็เป็นเลขล่าง
เก้าสอง
เราว่า
แม่น
ตัวสามตัวน่ะก็เลขบน ตัวล่างก็บน มันบ่คือกันเด้เพราะว่าล่างสองตัวเราว่า
คันคันลุงต้อมตีเลขล่างเนี่ยลุงลุงต้อมสิตีเป็นตัวใดคะ ที่ว่ากบเพิ่นมาให้
กบ กบกับเก้าหนึ่งเก้าสองนี่แหละ
อืม
กบกับเก้าเออ
กบมันก็น้ำเก่าอยู่แล้วเนาะ
เพราะว่า
แม่น
เพราะว่าบ่มีน้ำได้ถังสี
โอ้
ถังถังสีเราต้องย้ำด้วยเด้อถังสีบ่ต้องแบ่ง
อืม
แต่ถังสีมันไปประกบกับพอเทืองข้านสีขา
โอ
แต่เราสิมาย้ำซ้อนๆได้
้
ว่าถังสีบ่แบ่ง เห็นบ่เราเราสิเฮ็ดให้สับสนคือกัน
เอาจังสิ
สมองเราไว้ได้เบิ่งที่เห็นบ่ค่อยว่าเออ
เอาจังสิบ่ต้องแปลหลายดอกเอาตามลุงต้อมแปลเลยลุงต้อมแปลว่าเป็นตัวใดเอา
ตีตีผมว่ามาแปลเพราะว่าผมบ่แปลเองเพราะว่าผมแปลพอเทืองแปลบ่ได้ปู่เป็นคนแปลเพิ่นว่าอยากดีกันผมเพิ่นก็ว่าก็เอาเจ็ดสามสาม
เจ็ดสามสามเจ็ดสามสี่ประมาณนี้แหล้วเนาะ
เออ เออเจ็ด เจ็ดสามสาม
ที่ผมข้านสี่ขาเนาะ
เจ็ดสามสี่เราก็เว้าแนวนี้ล่ะใช่ไหมเอ้าตัวกบเด็ดเพิ่นว่าเอ้าตัวกบมันก็เป็นเลขล่าง
แสดงว่า
เพิ่นว่าสองตู้เพิ่นว่า
แสดงว่าบนนี่เป็นเจ็ดสามสามเจ็ดสามสี่
เออเจ็ดสามสามเจ็ดสามสี่เท่านั้นล่ะ
ล่างก็คือเก้าสองเก้าหนึ่ง
เก้าสอง เก้าหนึ่งเก้าสองนี่แหละ
ครับโอ้เอา
สองเก้านี่แหละ
ว่าหลายคนหลายท่าน
เออ
เคยเห็นคลิปพอเที่ยงมาสัมภาษณ์ลุงต้อมเพิ่นว่าต้องฟังลุงต้อมบอกมื้อนี้พอเที่ยงก็เลยให้ลุงต้อมเป็นคนแปลครับแต่ว่าลุงต้อมบอกว่าปู่เจกก็บอกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าว่าต้องหาแต่แปลยากปู่เจกบอกมาเป็นตัวเลยว่าเป็น เจ็ดสามสี่หรือว่าเจ็ดสามสาม แต่ว่าคันเลขล่างนี่ก็น่าจะเป็นเก้าหนึ่งหรือว่าเก้าสองที่ลุงต้อมแปลให้เนาะที่ว่าปู่เจกเอากบมาให้กบเงินกบทองสองตัวครับผม
เราว่า
ให้แบ่งกัน
พ่อปู่คือให้เฮ็ดจังซี่คือให้ทาขี้โคลนจังซี่เอ้า คันบ่พางแน่คนมันหลายโพดมันอึดอัด
โอ้เพิ่นเอาเพิ่นเอาขี้ตมมาเอาขี้โคลนมาท่าผมนี่คล้ายๆว่าเป็นคำว่าพางแม่นบ่
เราว่า มันอึดอัด พาง
อืม
บ่พางจังใดจักโลกอีหยังต่อโลกอีหยังบัดคนมาหลายๆก็อันตรายคือกัน
อื
ปู่ก็ย้านคือกันเพิ่นว่า
ม
ปู่ก็ย้านเด้อ ผู้มาก็ย้านเพิ่นว่า เอ้าปู่หูย่านเอาย่านคือกันละเนาะเพิ่นว่า
อืม
แต่มื้อเจ้าบ่เทื่องบ่เป็นหยังดอกเพิ่นว่าคนคนเจ้าของ อย่าไปทั่วทีบเด้อเพิ่นว่ามากับมานี่ละเพิ่นว่าเราก็สอนได้
เอา เอาผมสิสรุปให้ฟังเด้อครับท่านผู้ชมวันนี้เนาะลุงต้อมฝันปู่เจกเอาเงินมาให้สามแสนขึ้นแรกขึ้นที่สองเอามาให้สามร้อยแต่ว่าเอามาทั้งให้ทั้งสองครั้งก็คือให้มาแบ่งกันก็พอเทื่อง
สามกับกบ
ต้องแบ่งครึ่งกัน
สามเถื่อกับกบเมื่อคืน
อ๋อสามเทื่อกับกบเป็นสามคืนเนาะ
อ่าสามคืน
ครับผมก็แปลว่าแต่ว่าลุงต้อมว่า มันบ่แม่นในคำว่าเงินสามแสนแบ่งกันหรอกครับเพิ่นคล้ายๆบอกว่าปู่เจกก็คือเจ็ดยังหลายเทื่อล่ะครับที่เพิ่นเคยมาหา
เออ พอดับบ่ได้เอาเราเป็นหลักนะคิดบ่ออก
มัก แม่นตรงมีตรงมีตัวปู่เจกอยู่นำเที่ยวนี้ลุงต้อมก็เลย
ตัวเราต้องมา
จับให้เป็นเจ็ดสามสามหรือว่าเจ็ดสามสี่ แต่ว่าเลขล่างนั่นว่าปู่เจกเอากบมาให้สองตัวเป็นกบเงินกบทอง กบก็คือเก้าครับสองก็คือสองฉะนั้นลุงต้อมก็ได้ตีให้เป็นเก้าหนึ่งเก้าสองเนาะ
พอลุงเหยียบเหล็กเนาะ
ครับผม
เหยียบเหล็กนี่สองสองแผลได้เหล็กบักยาวเนี่ยเหล็กทิ่มปลาไปวานเขาหน้าพุ่นเนาะ เพิ่นก็ว่าเพิ่นตีเสียบเพิ่นว่า
เออที่เสียว
บ่ได้เพิ่นว่า คันบ่เสียบขาสิบ่ได้เพิ่นว่าเห็นบ่จังถอนได้
อืมโอ้แสดงว่าถือคักเลยวันนี้
เพิ่นว่า เป็นหยังจังถอนได้คันเพิ่นบ่ถอนคือบ่ออกเพิ่นว่าเพราะมันเสียบยาวแฮงนี่
อื มครับผม เอา
เพราะว่าคันบ่แทงบ่ได้บ่ตีหัวบ่ได้ซุมนี้ปึกเพิ่นว่า
เดี๋ยวค่ะลุงต่อม มีสิบมีร้อยกับมีล้านเปอร์เซ็นต์ลุงต่อมมั่นใจตัวใดคะ
ก็มา ของของปู่นี่ล่ะของ
บ่แม่นลุงต่อมมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
ความมั่นใจความมั่นใจ
ขอ
มีสิบมีร้อยมีล้านเปอร์เซ็นต์
นี่ หลักร้อยเนี่ยบ่ หลักละ
งวดนี้ลุงต้อมมั่นใจจักเปอร์เซ็นต์
งวดนี้คือคือว่ามัน มันมันมันจังหวะมันห่างแล้วนะ แล้วก็ผมสิบ่แก้เองที่แก้นี่เล่าได้แก้ผมให้เล่าแก้ให้ก็ว่าเจ็ดสามสาม
ครับ คือบอกง่ายๆครับลุงต้อมก็ต้องมั่นใจเต็มร้อยแม่นบ่งวดนี้
ครับเพราะว่า ผมบ่แก้เพราะเพิ่นว่าให้พ่อเทืองแก้พ่อเทืองก็บ่แก้คือได้เว้ากันนะบ่แก้เศร้าแล้ว
ครับ บ่แก้
เอ้าบ่แก้บ่แก้ทั้งสิ้นว่านะ
แต่ว่าการร่วมแปลให้คือกันนะครับ
เครียดแต่บ่ตัดขาดดอกผมว่าเครียดอยู่แต่ผมก็ไปไหว้ไปหยังคือเก่าไปกราบคือเก่าแต่ว่าบ่แม่นว่าตัดญาติอีหยังดอกก็ให้เลือดต้นกันผมว่านะ
ร่วมแปล ครับ
เพิ่นละแก้ให้เออ
เอาคงเข้าใจเนาะครับท่านผู้ชมเนาะอย่างที่ปู่เจกมาหาลุงต่อมงวดนี้ก็มาให้เป็นตัวเลขบ่ว่าจะเป็นพ่อเทืองหรือว่าลุงต่อมหรือว่าปู่เจกให้มากก็คล้ายๆกันล่ะครับก็เป็นเจ็ด สามสามหรือว่าเจ็ดสามสี่แต่ว่าลุงต่อมบอกว่ากบสองตัวก็คือเก้าเก้าสองเก้าหนึ่งเนาะ